สวัสดีครับผมนายประสิทธิ์นิโคลการมห้าทับสี่เลขที่เก้า
มาไม่ดีไปเลยจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้นายอภิรักษ์สมุทรเลขที่แปดครับ
ผมนายเทสิทธิวัฒนาเลขที่ห้า
ผมนายเชษฐาผลเขตเลขที่สิบสองครับ
ผมนายเจษฎาพัฒน์แดงนิเลิศเลขที่สิบเจ็ดครับ
ผมนายอภิวัฒน์ปัญหาธนาพัฒน์เลขที่สิบหกครับ
ผมนายดิเชษฐนาพันธ์เลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ปัญหาธนาพัฒน์มห้าทับสี่เลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพัฒน์แดงนิเลิศมห้าทับสี่เลขที่สิบเจ็ดครับ
วันนี้พวกเราสองคนนะครับจะมาสาธิตวิธีการทำงานของเจ้าตัวระบบไฮดรอลิกนี้นะครับ
มึงอยู่นี่ไม่ได้เด็กเวลา
ซึ่งพวกเรานะครับได้ต้นแบบมาจากที่จอดรถที่ญี่ปุ่นนะครับ
มาแล้วค่อยมาหากู
เอ่อจะมีอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เป็น syringe syringe สี่สี่อันนะครับ แล้วก็สายยางอีกสองอัน แล้วก็กระดาษลังครับผม
หลักการทำงานนะครับ ถ้ามีรถมาจอดนะครับ และอยากขึ้นชั้นบน แล้วก็จะดึงไซเล้งออกมานะครับ นี่ครับ และถ้าอยากลงไปนะครับ แล้วก็จะดันเข้าไป โอเคครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ